วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ไทย พี บี เอส สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพ ขอเชิญชม การแข่งขันศึกปีกหมุนประลองปัญญา Quad rotor ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สนามที่ 2 ณ วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ชมการแข่งขันเครื่องบินบังคับระดับประเทศ ชมฟรี วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ อบรมประกอบเครื่องและสอนเทคนิคการบินฟรี วันที่ สิบเอ็ด ชมการแข่งขันเครื่องบินปีกหมุนจากนักบินบังคับวิทยุระดับเซียนทั่วประเทศ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ โรงเรียนสอนภาษาไทยซิมแพค บริษัทเอเชียแปซิฟิกโปรแตสคอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทปึงเจริญสแตนเลส บริษัทไอเซกอิงกรุงเทพจำกัด อย่าลืม เจอกันที่วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี วันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้